สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ตัวนี้จะเป็น High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จากกันดั้ม buildfighterstry นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น ครอสโบน gundam X หนึ่ง นะครับ ฟูลคลอธ นะครับ Type จี บี เอฟ ที นะฮะ เป็นหุ่นของเอ่อ Lucas Nemesis นะครับ ก็ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าคุ้มค่านะฮะ คุ้มค่าแบบ มากๆเลยนะคือนอกจากจะมีตัวหุ่นนะฮะที่เป็น ครอสโบน กันดั้ม X หนึ่ง แล้วเนี่ย ตัว part ของเขาเนี่ยก็ยังมีทั้ง part effect แล้วก็ตัวอาวุธที่ให้มาเยอะมากๆเอ่อสติกเกอร์เนี่ยผมยังไม่ได้ติดนะ ซึ่งจะเห็นว่าสติกเกอร์นี้จะเยอะแล้วก็แผ่นใหญ่ นี่ เทียบกับตัวนี่สติกเกอร์นี่ก็ใหญ่พอที่จะปิดตัวได้เลยนะครับ อ่ะ ตรงเนี้ย ข้อหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะมากก็คือในส่วนของชิ้นสีขาวที่มันเป็นสีมุก ซึ่งหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองก็ไม่ชอบนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทางบันไดถึงทำเป็นสีมุกมานะครับ คือมันไม่สวยจริงๆนะ แต่สีมุกถามว่ามันดูมีความพรีเมียมไหม มัน มันดูมีความพรีเมียม แต่ ไม่ ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบแบบแปลกๆอ่ะ ก็เลยแบบ เออ ถ้าเป็นสีขาวมันคงจะสวยกว่านี้แหละนะ part อาวุธนะครับ เยอะมากนะครับ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ตัวโบกันนะครับ ตัวดาบนี่มีสองนะครับ รวมถึง beam saber อีกสองนะครับแล้วก็มีปืนนะครับหนึ่งมีโล่นะครับ แล้วก็มีปลายดาบที่เป็น part effect มีมีดสองนะครับ ที่ติดกับมือนะครับ แล้วก็ มีดที่ติดกับเท้าสอง แต่มันเล็กมากนะ ผมเลยทำหายไปหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ทำมีท่าไหน หายไปเลยนะครับ มือทั้งหมดนะฮะ มีห้าชิ้นนะครับผม ก็หลังมือเนี่ยมาครบเลย สุดยอดมาก แจ๋ว แล้วก็อันนี้ผมติดไว้ที่ปืนนะ ตัวปืนนะครับ ก็จะมีลูกเล่นคู่กับตัวตัวเอ่อปลายดาบตรงชิ้นนี้ที่ติดข้างเอว เล่นคู่กับปืนได้ อ่ะ แล้วก็จะมี part effect ตรงนี้ อันใหญ่ สองชิ้น แล้วก็อันเล็กหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เป็นตัวกลางสี่จุดแบบนี้ ก็เอามาติดที่ตรงมือได้ เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ย จะพยายาม ทยอยทยอยรีวิวให้ดูนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเยอะมากในส่วนของรายละเอียดในการรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละอย่างพร้อมๆกันครับผม ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูอาวุธกันสามชิ้นนะครับ ก่อนก็จะมีตัวปืนนะครับ ซึ่ง จุดขยับนะครับ ก็จะอยู่ที่ด้ามปืนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดจับนะครับ ที่จะเป็นร่องตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงนะครับ เป็น part ชิ้นสีเทานะครับ อันนี้เป็นดาบนะครับซึ่งโดยปกติแล้วจะอยู่ในทรงแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวจอยสำหรับติดที่ด้านข้างเอวนะครับ ของตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ จะมีเป็น beam นะครับมาให้เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ ตัว beam ดาบถือว่าสวยนะ สวยเลยทีเดียว แล้วก็สองชิ้นนี้เอามาเล่นคู่กันได้โดยการถอดชิ้นนี้ออกนะครับ หมุนสลับนะครับ แล้วก็อันนี้โค้งลงไปปุ๊บมีเดือยออกมานะครับ อันนี้ยกขึ้น ติดเข้าไป นี่ ก็จะเป็นปืนได้อีกเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นทั้งปืนและดาบนะครับ ต่อมาเป็น part ชิ้นนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า มุรามาสะ blaster นะครับ ซึ่งฟอร์มปกติจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราติดคู่กับ beam นะครับ เราต้องถอดปลายตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเอา beam ตรงนี้มาเสียบติดลงไปได้ แล้วก็จะมีแฉกมาให้ทั้งหมดอีกฝั่งละเจ็ดนะครับ รวมเป็นปล่อย beam ได้ทั้งหมด สิบสี่ แฉกบวกปลายอีกหนึ่งนะครับ นี่ นี่คือลูกเล่นนะครับของมุรามาสะ blaster ผมว่าจริงๆแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ซึ่งปลายดาบนี่เมื่อต่อออกมานี่จะยาวมากนะครับ อ่ะ ตามนี้นะครับ ก็คือจะมีดาบหนึ่งเล่มนะครับ ติดเอฟเฟกต์พร้อม ดาบสองเล่มนะครับ แล้วก็ปืนนะครับ ปลายดาบจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ beam saber ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเป็นด้ามดาบติดกับ beam นะครับ ก็มีมาสองชิ้นนี่ ตามนี้ แล้วก็ตัวดาบตัวดาบที่ติดกับมือนะครับ สองชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Peacock Smasher นะครับ ตามนี้ แล้วก็ตัวมีดนะครับ ที่ติดกับเท้า ที่ผมทำหายไปหนึ่งชิ้น ต่อมาเรามาดูกันที่หุ่นนะครับ ซึ่งตัวหุ่นเนี่ยผมไม่ได้ติดตัวผ้าคลุมนะครับ ที่ไหล่ทั้งสองข้างนะ คือมันเกะกะมากจริงๆนะครับ ก็ขอไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ในการจะเป็นยานนะครับ ก็คือเราต้องถอดตัวชิ้นด้านหลังนะครับ ออกมาเพื่อมาติดกับตัวหัวยานนั่นเองนะครับ นี่คือตัวยานนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นแพ็คที่ติดกับด้านหลังนะครับเอามาเสียบติดกันตามนี้นี่ ก็จะเป็นตัวยานนะครับ ก็คือเป็นตัว cockpit ก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตัวยานโดยรวมทั้งหมดก็จะเรียกเป็น core fighter นะครับ ก็แน่นอนมันกางได้นะครับ แต่ว่าถ้าตรงเรียวเรียวเกรดเนี่ย เอ่อ มันไม่ต้องถอดแยกนี้ไง มันรวมไปได้เลย แล้วก็ลูกเล่นนะครับ ตรงนี้ในการขยับตัวไอพ่นได้นะครับ นี่ทั้งสี่ชิ้นเลย แล้วก็แต่ละชิ้นนะครับ มันจะติดด้วยตัวจอยนะครับ ก็จะคือขยับขึ้นลงแล้วก็หมุนได้นะครับ อ่า ตามนี้ ก็คือนี่คือลูกเล่นในส่วนของการเป็นตัว Core Fighter ด้วยนะ การติด part อาวุธนะครับ บวกกับ part effect ที่เหลือนะครับ มันจะเป็นลูกเล่นที่ในส่วนตรงตรงแขนตรงนี้ ก็คือเราต้องถอดนะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้ออกออกมาด้วยนะครับ คือเราต้องถอดแยกชิ้นออกมานะครับ ตามนี้ แล้วก็โยกนะครับ ชิ้นนี้ให้มาอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ติดนะฮะกลับคืนเข้าไป ซึ่งมันจะตามชิ้นที่อยู่อย่างนี้ ติดคืนมานะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว เราก็เอาชิ้นตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมได้บอกมันจะเป็นสี่แฉกตรงนี้ พวกนี้ก็ติดเข้าไปที่แฉกนี่ทำได้ทั้งสองข้างนะครับทำได้ทั้งสองข้างเลยนี่แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวชิ้นเล็กนะครับ เพื่อมาติดกับตัวของ beam shield ได้เช่นเดียวกัน ติด beam shield นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ซึ่งตัว beam shield เนี่ยมันจะเป็นจอยกลมนะครับ ที่ติดกับตัวชิ้นเล็กที่เป็น part effect ตรงนี้นะครับ มันก็เลยหมุนได้นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงจุดขยับนะครับของตัว CROSSBONE GUNDAM X หนึ่ง นะครับ Full Cloth นะฮะตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของหัวเนี่ยชิ้นด้านหลังนะครับ เขาจะเพิ่มรูสำหรับติดเสาอากาศตรงนี้ ซึ่งจะเป็นของตัวเดิมเนี่ยมันจะไม่มีรูมาให้นะครับ อันนี้ผมเอามาตัดเส้นเล่นๆดูนะฮะนี่และตัวหน้านะครับจะมีมาให้สองแบบนะครับ เลือกสลับนะครับในการติด แล้วก็ชิ้นตรงคอนะครับที่เขามีมาให้เนี่ยก็คือนี้จะเป็นคอของตัวเก่านะครับ อันนี้จะเป็นคอแบบ full cloth นะฮะหัวกะโหลกชิ้นเล็กมากนะครับ หัวกะโหลกนี่ชิ้นเล็กแบบเล็กจิ๋วเลย เพราะว่าหุ่นของ Crossbone มันเป็นหุ่นที่ค่อนข้างจะเล็กอยู่แล้วแหละ ชิ้นตรงนี้นะครับเราสามารถถอดออกได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ติดนะครับ ในส่วนของผ้าคลุมด้านข้างลงไปแบบนี้ ซึ่งมันเกะกะมากจริงๆ ในการที่จะมารีวิวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ชิ้นหน้าอกเนี่ยเขาเป็นชิ้นใหม่ เพราะว่าถ้าชิ้นเก่าเนี่ยมันจะไม่มีสำหรับใส่ตรงนี้ที่เป็นผ้าคลุมสองชิ้นนี้มันก็ยังเลยติดอยู่นะครับตามนี้ ฉะนั้นเวลาเราขยับมันก็จะติดตรงนี้เนาะติดไปมานะครับ แล้วก็อันนึงที่น่าจะขัดใจก็คือในช่วงของเอวหลวมมาก เรียกว่าหลวมเลยแบบ ขยับนิดขยับหน่อยก็หลวมหลุดนะฮะหัวนี่ก็คือก้มขึ้นก้มลงนะฮะยกซ้ายยกขวานะครับอาอาจจะติดตรงปกคอเสื้อนิดหน่อยนะครับนี่จริงๆอ่ะถ้าเอาตามจริงอ่ะทัศนวิสัยเนี่ยหันไปปุ๊บนี่ก็มองไม่เห็นแล้วไง ติดคอเสื้อ ช่วงแขนนะครับก็จะเป็นบอลจอยนะครับ ตามสไตล์หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่ได้ หลวมมากมาย แต่ว่าถ้าเอามาติด option แบบติดอาวุธอย่างชิ้นเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างจะหลวมนะ เพราะว่าชิ้นนี้มัน มันทิ้งน้ำหนักยาวหน่อย มันไม่ได้สั้นๆไง ถึงแม้ว่ามันจะเบาก็เถอะ ก็เลยอาจจะต้อง เอ่อมีห้อยกันบ้างนะครับ อ่ะ ตรงนี้เห็นกันชัดๆสำหรับ ข้อต่อเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ จะเป็นจุดขยับนะครับของแขน ตรงนี้ช่วงนี้แน่น แน่นมากนะครับ ข้อศอกนะครับ สองจังหวะนะครับ นี่พับชิดติดดีไซน์นะครับ ก็จะเห็นโครงนะที่อยู่ด้านใน เอ่อ ชิ้นนี้ขยับได้ทำให้ดูแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ ตรงข้อมือนะครับ โยกไปมาเป็นบอลจอยนะฮะ นี่ กระโปรงข้างนะครับ ก็จะเป็นรูสำหรับเสียบ part อาวุธต่างๆนะครับ ที่ให้ดูมันจะมีเดือยทุกอัน ทุกอันมันจะมีเดือยแหลมๆอย่างนี้นะฮะ ในการ ติดอาวุธลงไป ได้ทั้งหมดรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเดือยในการติดเช่นเดียวกัน แต่มันไม่ค่อยเท่ดี แต่มันก็ติดได้อะ มันดูแบบแปลกๆอะ นี่คือถ้ามาติดผ้าคลุมนะ คงแบบ เอ่อ ขยับไม่ได้เลย กระโปรงหน้านะครับ นี่เป็นชิ้นคู่นะครับ ขึ้นลง กระโปรงข้างนะครับ ขยับได้ขึ้นลงนะครับ ตัวขาเนี่ยจะเป็นแบบแกนที่หมุนไปมาอย่างนี้ได้ นะครับ แล้วก็เวลายืนก็ทำ เอ่อ action ดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำยืนไม่ดีมันอาจจะเป็นแบบ เท้าเอียงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เตะด้านข้างนะครับ ได้เยอะมากนะครับ เตะมาด้านหน้านะครับ เตะมาด้านหลัง กระโปรงหลังขยับไม่ได้นะฮะ ติดกระโปรงหลังนะครับ ตรงจุดหมุนมันจะเริ่มที่ตรงนี้ นี่ หมุนได้รอบนะครับ ตัวขานะครับ ตัวเข่าสองจังหวะนะฮะ ชิ้นตรงนี้ขยับได้นะครับ ปลายเท้าขยับได้นะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็หมุน นี่ นี่คือจุดขยับนะครับ ของทางตัว ครอสโบน นะฮะ X หนึ่ง Full Cross นะฮะ อ่ะ ทีนี้ เรายังไม่ได้พูดถึงผ้าคลุมนะฮะ ในการติด ตัวผ้าคลุมเนี่ยเราต้องถอดชิ้นนี้ออกก่อน นี่ เราก็จะมีร่องนะครับ สองชิ้น ติดเข้าไปที่แขน เอ้ย ติดเข้าไปที่ไหล่ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยครับ โอเค นี่คือติดผ้าคลุมนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองข้างเลย เอ่อ ตัวหุ่นก็มีความเท่มากขึ้นนะฮะ มันก็จะปิดแขนนะครับ ทั้งสองข้าง เราจะมองไม่เห็นแขนทั้งสองข้างเลย อ่ะอย่างที่บอกมันจุดตรงขาเนี่ยเราต้อง action ให้มันตรงๆหน่อยอ่ะตามนี้ ทีนี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับในส่วนของตัวดาบ เอ่อมีดสิ มีดที่ติดใต้เท้านะครับ เท้าเนี่ยเขามีรูอยู่ เราก็มีมีดนี่ติดตรงนี้เห็นไหมตัวก้นนะครับก็จะมีรูสำหรับติดกับ Action Base นี่เก็บไว้ก่อน หายไปแล้วชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวกลัวหายอีกมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวกะโหลก เราสามารถถอดหัวกะโหลกออกมาได้นะครับ นี่ติดไปที่มือ ซึ่งผมบอกแล้วว่าพอติดผ้าคลุมแล้วมัน <laughs> ลกๆยังไงก็ไม่รู้ทำมือแบบนี้ นี่เสียบเข้าไป ก็จะเป็นสนับมือแบบหัวกะโหลก คือบอกไว้ก่อนเลยว่าในการจัด action นะครับ เมื่อคุณมีผ้าคลุมลงไปเนี่ย จุดขยับมันก็จะเหมือนถูก drop ลงนะฮะ เนื่องด้วยตัวดีไซน์ของเขานะครับ ถามว่ามันขยับแบบสวยๆ งามๆ ได้ไหม มันทำได้ครับ แต่ว่าต้องจัดจัดเยอะหน่อย <laughs> อ่ะ ตัวผ้าคลุมเองนะครับ ก็จะสามารถขยับได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ball joint นี่จะเป็น ball joint นะครับ นี่ แล้วมันก็จะสามารถขึ้นลงนะครับ แล้วก็หมุนได้ เอาละครับ แล้วนี่ก็คือบางส่วนนะครับของตัว Crossbone Gundam นะฮะ X หนึ่ง Full Cloth นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น High Grade นะ เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆนะครับ บอกเลยในเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของแถมที่มาให้เยอะมากมายขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขัดใจอย่างเดียวในเรื่องของสีที่เป็นสีมุกเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับคนที่ชอบทำสีนะครับ ตัวนี้จุดขยับก็ถือว่าโอเค ยกเว้นช่วงเอวนะฮะที่ว่าหลวมนะฮะเอวนี่หลวมมากเลย จริงๆ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะทิ้งน้ำหนักลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว part อาวุธเนี่ยระวังทำหายแบบผมแล้วกันนะ ผมทำหายหนึ่งชิ้นนะ แต่คงไม่มีใครทำหายแล้วมั้งคงมีผมคนเดียวแหละ อาวุธนี่มีมาพร้อมนะทั้งโล่ทั้งปืนนะครับ แล้วก็ตัวหน้าไม้ ผมเรียกหลายอย่างเลยนะ เป็นทั้งหน้าไม้ทั้งเป็น Peacock Smasher แล้วก็เป็น bowgun ขอให้รู้ว่าผมหมายถึงไอ้ตัวนี้แล้วกันนะตัวหุ่นมีผ้าคลุมมาให้นะครับ มีลูกเล่นที่เป็นหัวกะโหลกที่ตรงไหล่เอามาเป็นสนับมือได้นะครับผม แล้วก็อาวุธในแต่ละชิ้นเอามาเสียบที่เอวได้ก็คือเก็บได้หมดนะครับ ด้านหลัง backpack นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวยานได้เอามาติด ก็จะได้ครบเลยนี่ตัวยาน ก็คือเป็น core fighter ได้อีกต่างหากนะครับ จัดว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับ high grade กล่องนี้นะครับผม ก็เพื่อนๆชอบไม่ชอบอย่างไรลองบอกให้ฟังกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้ข้อมูลผิดพลาดไม่ครบถ้วนอย่างไรนะฮะต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม